ทะเลทรายคูปู้ฉีเนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นทะเลแห่งความตายที่แทบจะไม่มีใครข้ามผ่านไปได้เลย แต่ภาพที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ของมันกลับกลายเป็นโอเอซิสสีเขียวไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าโมเดลคูปู้ฉีซึ่งเป็นโครงการพลิกฟื้นทะเลทรายในจีน ที่แม้แต่องค์การสหประชาชาติ ยังยกย่องให้เป็นกรณีศึกษาสำคัญของการแก้ปัญหาการขยายตัวของทะเลทรายเนี่ยเขาทำกันยังไง สำหรับเนื้อหาในวันนี้เราจะไล่เรียงกันไป สี่ ส่วนหลักๆ นะครับ เราจะเริ่มจากปัญหาดั้งเดิมของพื้นที่นี้ก่อน แล้วไปดูกลยุทธ์ สี่ องค์ประกอบที่เขาใช้ในการพลิกฟื้น จากนั้นมาดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงทั้งในเชิงนิเวศและเศรษฐกิจ และก็ปิดท้ายกันด้วยข้อควรพิจารณาที่สำคัญมากๆ ในการจะนำโมเดลนี้ไปปรับใช้ที่อื่นครับ เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า จุดเริ่มต้นของโครงการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากนโยบายของภาครัฐเลยนะครับ แต่มาจากความเดือดร้อนส่วนตัวของคุณหวังเหวินเป่า ซึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงงานเกลือ แล้วธุรกิจของเขาเนี่ยกำลังจะถูกพายุทรายกลืนหายไป นี่เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาต้องลุกขึ้นมาหาวิธีต่อสู้กับทะเลทรายด้วยตัวเอง เอาละครับ ส่วนที่ สอง เรามาดูเรื่องกลยุทธ์ที่ใช้กันบ้าง หัวใจของความสำเร็จของโมเดลนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่ง แต่เป็นการนำเอา สี่ ส่วนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มาทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบครับ กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยนะครับประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนหลักๆ ที่ทำงานเชื่อมโยงกันอยู่ก็คือ เริ่มจากการจัดการทางกายภาพเพื่อเตรียมพื้นที่ก่อน แล้วก็ปลูกพืชเพื่อยึดหน้าดินเอาไว้ จากนั้นก็นำสัตว์เข้ามาเพื่อช่วยสร้างระบบนิเวศให้สมบูรณ์ขึ้น และสุดท้ายก็คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างประโยชน์ซ้อนทับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีละส่วนเลยครับ ขั้นตอนแรกสุดเลยก็คือการจัดการทางกายภาพครับ คือมีการใช้รถดันดินเข้าไปปรับหน้าดิน ปรับเนินทรายให้เรียบ แล้วก็สร้างเป็นแนวกำแพงกันลมขึ้นมา เพื่อลดความรุนแรงของพายุทราย พูดง่ายๆก็คือเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมเบื้องต้นให้มันนิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยควบคุมทิศทางลมได้ดีขึ้นครับ พอเตรียมพื้นที่แล้ว ขั้นตอนที่ สอง ก็คือการเลือกพืชที่เหมาะสมเข้ามาปลูก ซึ่งก็คือต้นหลิวทะเลทรายหรือไซลิกส์ครับ จุดเด่นของมันก็คือรากที่สามารถหยั่งลึกลงไปได้ไกลมากๆ เพื่อหาแหล่งน้ำใต้ดินทำให้มันอยู่รอดได้ และมันก็ทำหน้าที่ สอง อย่างไปพร้อมๆกันเลย อย่างแรกคือเป็นแนวกำแพงธรรมชาติกันการขยายตัวของทะเลทราย และอย่างที่ สอง ก็คือยอดอ่อนของมันเนี่ยกลายเป็นแหล่งอาหารให้กับกระต่าย ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในขั้นต่อไปของระบบครับ และถ้าเรามาดูสเกลของความพยายามนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ธรรมดาเลย มีการปลูกต้นหลิวไปทั้งหมด สามร้อย ล้านต้นครับ จนมันกลายเป็นแนวกำแพงสีเขียวขนาดมหึมา ที่ช่วยลดความรุนแรงของพายุทรายได้อย่างมีนัยยะสำคัญจริง ๆ มาถึงองค์ประกอบสำคัญตัวต่อมาของโมเดลนี้นะครับ ก็คือการนำกระต่ายพันธุ์เร็กซ์เข้ามา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ถูกเลือกมาอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติทางชีววิทยาที่ตรงกับความต้องการมาก ๆ เลยก็คือ หนึ่ง. มันทนทานต่อสภาพอากาศที่ร้อนจัดหนาวจัดได้ดี และ สอง ก็คืออัตราการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วมาก บทบาทของกระต่ายเร็กซ์เนี่ยมีอยู่ สอง ด้านหลักๆ ที่ทำงานไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ในเชิงนิเวศวิทยาเนี่ยมูลของมันคือปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีเลย ที่ช่วยฟื้นฟูผืนทรายให้กลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นได้ครับ ส่วนในเชิงเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นขน เนื้อ หรือส่วนอื่น ๆ ของมัน ก็สามารถสร้างรายได้ที่ค่อนข้างมั่นคงให้กับคนในชุมชนได้ครับ แล้วปริมาณปุ๋ยที่ได้จากกระต่ายนี่มันเยอะขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ พื้นที่เลี้ยงกระต่ายแค่ประมาณ สองจุดห้า เอเคอร์ หรือราวๆ หก ไร่กว่าๆเนี่ย สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้มากถึง ห้า ตันเลยทีเดียว ซึ่งนี่แหละครับ คือปัจจัยสำคัญที่ช่วยเร่งกระบวนการเปลี่ยนทรายให้กลายเป็นดินที่ใช้เพาะปลูกได้ และแล้วก็มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายครับ นั่นก็คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาสร้างประโยชน์ซ้อนทับลงบนพื้นที่ที่เริ่มฟื้นตัวแล้ว นั่นก็คือการติดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่นั่นเองครับ ก็แผงโซลาร์เซลล์พวกนี้เนี่ยไม่ได้มีไว้แค่ผลิตไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ แต่ประโยชน์ของมันซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นเลย อย่างแรกคือมันช่วยสร้างร่มเงาทำให้อุณหภูมิพื้นดินลดลง พออุณหภูมิลดลง การระเหยของน้ำในดินก็น้อยลงไปด้วยทำให้หญ้าหรือพืชอื่น ๆ สามารถเติบโตข้างใต้แผงได้ แถมน้ำที่ใช้ล้างทำความสะอาดแผง ก็ยังไหลลงไปช่วยรดน้ำต้นไม้ที่อยู่ข้างใต้อีกด้วย เอาละครับ เมื่อองค์ประกอบทั้ง สี่ทำงานร่วมกันเป็นระบบแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลที่วัดได้ก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เศรษฐกิจของท้องถิ่นเลย ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือ ในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยพายุทรายลดความรุนแรงลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ในขณะเดียวกันด้านเศรษฐกิจ โอกาสใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นจากระบบนิเวศที่ฟื้นตัว ก็ได้ช่วยให้ครัวเรือนกว่า หนึ่งแสน ครัวเรือนหลุดพ้นจากความยากจนได้ครับ ถ้าเราดูเฉพาะช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ มีการประเมินว่าโมเดลนี้ได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมแล้วกว่า หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งตัวเลขนี้ก็มาจากหลายส่วนประกอบกันครับ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับกระต่าย การผลิตพลังงาน และก็การท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นมาใหม่ นอกเหนือจากตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้ว ผลกระทบของโครงการมันยังส่งต่อกันเป็นทอดๆ ไปทั่วทั้งระบบนิเวศเลยครับ อย่างเช่น พอความชื้นในดินเพิ่มขึ้น วัฏจักรของน้ำก็ทำงานดีขึ้น ปริมาณน้ำฝนก็มากขึ้นตามมา สัตว์ป่าต่างๆ ทั้งนก สุนัขจิ้งจอก กวาง ก็เริ่มกลับเข้ามาในพื้นที่ แล้วก็ยังสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆ อย่างเช่น การท่องเที่ยวในทะเลทรายด้วยครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือข้อควรพิจารณาในการนำไปประยุกต์ใช้ คือพอเห็นความสำเร็จแบบนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ เราจะเอาโมเดลนี้ไปใช้ที่อื่นได้ไหม ซึ่งคำตอบก็คือ ได้ แต่จำเป็นต้องเข้าใจเงื่อนไขสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จในคูปู้ฉีก่อน หัวใจสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ คือการควบคุมให้ระบบเป็นระบบปิด ซึ่งในกรณีของคูปู้ฉีเนี่ยประชากรกระต่ายมันไม่สามารถหลุดลอดออกไปได้ เพราะโดยธรรมชาติแล้วมันถูกล้อมรอบด้วยทะเลทรายที่กว้างใหญ่อยู่แล้ว มันจึงต่างจากกรณีศึกษาในออสเตรเลีย ที่การปล่อยกระต่ายเข้าไปในระบบเปิด ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทำให้ประชากรมันขยายตัวจนควบคุมไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานและทำลายระบบนิเวศในที่สุดครับ ดังนั้นถ้าจะให้สรุปนะครับ ความสำเร็จของโมเดลคูปู้ฉีเนี่ยไม่ได้มาจากองค์ประกอบวิเศษชิ้นใดชิ้นหนึ่งเลย แต่มาจากการออกแบบระบบที่ทุกส่วนทำงานเกื้อกูลกัน ภายใต้สภาวะแวดล้อมที่สามารถควบคุมได้ ซึ่งก็เป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่า การจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ซับซ้อนแบบนี้ ต้องอาศัยแนวทางแบบบูรณาการ ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบแยกส่วนครับ